We must put the Word of God before our eyes.
เราจำเป็นจะต้องอ่านถ้อยคำของพระเจ้าหรือว่ามองที่ถ้อยคำไว้ตลอด
You see, that's one way.
นั่นก็เป็นวิธีหนึ่ง
Another way is this.
อีกวิธีหนึ่งก็คือ
Look for good examples of godly people.
มองดูแบบอย่างที่ดีของผู้คนที่เขาดำเนินชีวิตตามแนวทางพระเจ้า
Put their lives before your eyes.
แล้วก็คอยมองดูชีวิตของเขาอยู่เสมอ
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, if you've been following the teaching this month,
ถ้าคุณเองได้ติดตามการสอนสำหรับเดือนนี้มาตลอด
I hope you realize how important this truth is.
ผมก็หวังว่าคุณพอจะเห็นละก็เข้าใจละว่าความจริงนี้เนี่ยมันสำคัญสำหรับคุณขนาดไหน
You know, developing a healthy soul.
คือการพัฒนาจิตใจของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ
You know, whether our life goes in the right direction or not depends on our soul.
ตอนนี้ไม่ว่าชีวิตของเรามันจะไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพในจิตใจของเราว่าเป็นยังไง
And many people, they try to fix the outside things
ผู้คนมากมายพยายามที่จะแก้ไขส่วนที่อยู่ข้างนอกอย่างเดียว
without ever realizing that they need to fix the roots in their soul.
โดยที่อาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าต้นตอของปัญหาจริงๆนั้นอาจจะมาจากจิตใจของเขา
And so some people,
บาง คน
they think that if I change a place, uh, my life will get better.
เขาคิดว่าถ้าฉันเปลี่ยนสถานที่อยู่ใหม่ชีวิตของฉันน่าจะดีขึ้น
Or if I change this and change these things on the outside,
หรือถ้าฉันเปลี่ยนสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่อยู่ข้างนอกนั้น
my life will get better.
ชีวิตของฉันก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิม
But many times,
แต่ว่าหลายๆครั้งเอง
you know, the problem is not what's on the outside.
ปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ภายนอกเสมอไป
Actually, the problems on the outside is a fruit of <laughs> what's on the inside.
เพราะปัญหาที่เราเห็นเกิดขึ้นภายนอกตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นผลที่เกิดมาจากจิตใจของ เรา
You know, so we have to accept the wisdom of God
เราจำเป็นจะต้องยอมรับสติปัญญาของ พระเจ้า
and learn to deal with our soul.
แล้วก็เรียนรู้ที่จะแก้ไขจิตใจของเรา ไหม
The Bible calls it guarding our heart.
พระคัมภีร์เรียกว่านั่นคือการปกป้องใจตัว เอง
And the wisdom of God says, for out of it springs the issues of life.
และสติปัญญาของพระเจ้าบอกว่าชีวิตก็เริ่มต้นออกมาจากใจ
Whether good fruits comes out or bad fruits comes out
ไม่ว่าสิ่งที่ออกมาจะเป็นผลที่ดีหรือผลที่ไม่ดีก็ตาม
is dependent on the condition of the soul.
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพในจิตใจของคนคนนั้นเป็นยัง ไง
I tell you, if you understand this and commit to growing in this,
ผมอยากจะบอกคุณเลยว่าถ้าคุณเนี่ยเปิดใจที่จะเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ทุ่มเทที่จะแก้ไขให้มันตรงจุด
you know, life will be so much better.
ชีวิตของคุณยังไงก็จะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
And you'll walk in the things that God has prepared for you.
แล้วคุณเองก็จะได้เห็นสิ่งต่างๆที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้นั้นเกิดขึ้นบนโลกใบนี้
So yesterday I took some time showing you what a poisoned soul looks like.
เมื่อวานเนี่ยผมก็ใช้เวลาในการแบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับว่าสภาพของจิตใจที่โดนพิษนั้นจะมีอาการออกมายังไงบ้าง
Now today, I want to start talking to you about doors to the soul.
วันนี้ผมอยากจะพูดถึงประตูที่จะเข้าไปสู่จิตใจของเรา
Doors to the soul.
ประตูที่จะเข้าไปสู่จิตใจของเรา
You know, there, there are doorways in our life through which things enter our soul.
คุณรู้ไหมว่ามันก็มีประตูอยู่นะ ซึ่งมันเป็นช่องทางที่สิ่งต่างๆภายนอกจะเข้าไปสู่ใจของเรา
Now, we know that <clears throat> our soul is not physical, something we can touch, something we can see.
เราก็รู้ใช่ไหมว่าจิตใจของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มีรูปร่างที่เราสามารถจะจับต้องได้หรือมองเห็นได้
But our soul is a center of our life.
แต่จิตใจนั้นก็ยังเป็นศูนย์กลางของชีวิตของเรา
Or I would say it's the control center of our life.
หรือว่าเป็นศูนย์บัญญาบัญชาการของชีวิตเรา
You know, it is like the, the cockpit of an aeroplane.
มันก็เหมือนกันกับห้องของนักบิน
You know, because it determines, you know, uh, uh, where it goes, how high it flies, how fast it goes.
เพราะว่าบนเครื่องบินนั้นน่ะเขาก็จะมีห้องสำหรับนักบินที่จะทำการบิน แล้วก็จะมีระบบการบินที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเครื่องบินนั้นจะไปในทิศทางไหนจะบินขึ้นไปสูงแค่ ไหน
You know, our soul is like that.
จิตใจของเราก็คล้ายๆกันแบบ นั้น
And so we need to recognize the doorways in our life
เราจำเป็นจะต้องรู้ด้วยว่ามันมีประตูช่องทางไหนบ้างที่จะเข้าสู่ชีวิตของเรา
through which right things or wrong things enter our soul and gets rooted.
เพราะว่าในช่องทางหรือประตูเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้าไปในจิตใจของเรา และมันก็สามารถที่จะออกรากในจิตใจของเราได้
And see, this is part of guarding our heart with diligence.
ตรงนี้แหละมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะต้องปกป้องใจของเราด้วยความระมัดระวังรอบด้าน
Brothers and sisters, the point is this, right?
ประเด็นที่สำคัญเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องทุกคน
We cannot live carelessly.
เราไม่สามารถดำเนินชีวิตไปเรื่อยเปื่อยได้นะ
You know, here's what, uh, uh, the Bible says.
และนี่ก็คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้
Be sober-minded.
ให้เรานั้นน่ะคือมีจิตใจที่สงบนิ่ง
Live carefully.
ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง
Because the devil prowls around like a roaring lion, seeking whom he may devour.
เพราะว่ามารเนี่ยมันก็คอยวนเวียนดุจสิงห์คำรามดูว่ามันสามารถจะกัดกินใครได้
We cannot live carelessly in this world.
เราจึงไม่สามารถจะดำเนินชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยบนโลกใบนี้ได้
I'm not saying we have to be always, you know, living in fear, wondering what the devil is gonna do next.
แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีชีวิตด้วยความกลัวอยู่ตลอดเวลาแล้วสงสัยว่า เอ๊ะ ต่อไปเนี่ยมารมันจะโจมตีหรือทำอะไรกับชีวิตของฉันอีก
But we do have to understand every single day of our lives,
เพียงแต่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจด้วยว่าในทุกๆวันของชีวิตเรา
there are doorways into our soul.
มันก็มีประตูมีช่องทางที่จะเข้าสู่จิตใจของเรา
And you need to have the wisdom and the maturity
คุณจำเป็นจะต้องมีสติปัญญาแล้วก็ มีการเติบโตในระดับหนึ่งที่คุณจะรู้ทัน
To allow the things of God into your soul,
คุณจะได้อนุญาตให้สิ่งต่างๆของพระเจ้าเนี่ยที่จะเข้ามาในจิตใจของ คุณ
and to close the door to the things that are not of God.
แล้วก็ปิดประตูกับสิ่งต่างๆที่ไม่ได้เป็นของ พระเจ้า
And that's why I call this the door to your soul.
ผมจึงเรียกว่าเป็นประตูที่จะเข้าสู่จิตใจของ คุณ
Did you know that the first door that we'll talk about today
คุณรู้ไหมประตูแรกเลยนะที่เราจะพูดถึงในวันนี้
is our eyes,
ก็คือตาของเรา
our physical eyes?
คือตาในร่างกายของเรานี่แหละ
Our physical eyes are one of the, one of the doorways into our soul.
ตาทางร่างกายของเราก็จะถือว่าเป็นประตูหรือช่องทางหนึ่งที่จะสามารถ สิ่งต่างๆมันจะเข้าไปสู่จิตใจของเราได้
In other words,
หรือในความหมายหนึ่งก็คือ
what we look at constantly,
สิ่งที่เราจดจ้องสายตาของเราอยู่ตลอดเวลาเลย อะ
or what we put before our eyes,
หรืออะไรที่เราดูอยู่ตลอดเลย
you know, affects our soul.
สิ่งนั้นก็จะส่งผลกระทบกับจิตใจของเรา
Wrong things or right things
ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม
can take root in our soul through our eyes.
สิ่งนั้นเนี่ยเมื่อมันเข้าไปในจิตใจของเราผ่านทางสายตาของเราเนี่ยมันก็สามารถจะออกรากในจิตใจได้
All right, look at Matthew six twenty-three.
ให้เรามาดูในมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบสาม
Matthew six twenty-three.
ในมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบ สาม
It says, but if your eye is ba- bad, your whole body will be full of darkness. If therefore the light that is in you is darkness, how great is that darkness?
แต่ถ้าดวงตาของท่านชั่วร้ายทั้งตัวของท่านก็จะเต็มไปด้วยความมืดเหตุฉะนั้นถ้าความสว่างซึ่งอยู่ในตัวท่านเป็นความมืดความมืดนั้นจะมากมายสักเพียงใด
Now notice, again, let's go slowly here.
อยากจะให้เราอ่านอีกครั้งหนึ่งแบบช้าๆนะครับ
But if your eye is bad,
ถ้าดวงตาของท่านนั้นชั่วร้าย
think about this.
ลองคิดดูนะครับ
What does it mean?
มันหมายความว่ายังไง
<laughs>
หรอ
You know, our, our physical eyeballs, is it cannot be evil or good. It's a neutral thing. It depends,
คือไอ้ลูกตาเราเนี่ยมันจะมาบอกว่าดีหรือไม่ดีชั่วหรือไม่ชั่วมันเป็นไปไม่ได้เพราะตาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบมันไม่สามารถที่จะบังคับตัวมันเองได้
right? So the scripture here is talking about what we look at,
ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ความหมายของเอ่อข้อนี้คือเราเนี่ยกำลังมองอะไรอยู่
right? What we put before our eyes.
อะไรที่เราดูอยู่เสมอ
If we put evil things before our eyes,
ถ้าเราเนี่ยคอยดูแต่สิ่งที่มันชั่วร้ายตลอด
if we put things of darkness and the worldly things before our eyes,
หรือว่าเราคอยดูแต่สิ่งที่เป็นความมืดสิ่งที่มันเป็นของโลกนี้ตลอดเวลา
the things of darkness can enter our soul and take root.
สิ่งต่างๆที่เป็นของความมืดเนี่ยมันก็มีโอกาสเข้ามาในจิตใจของเราและมันก็จะออกรากในจิตใจด้วย
Now, as born-again people, the light of God lives in our spirit.
ในฐานะที่เราเป็นผู้คนที่บังเกิดใหม่แล้วเนี่ยความสว่างของพระเจ้ายังไงก็อยู่ในวิญญาณของเรา เสมอ
And so when we put the things of God before our eyes,
ดังนั้นเมื่อเราเนี่ยคอยดูสิ่งต่างๆของพระเจ้าไว้ตลอด
we can release the light that is within our born-again spirit into every area of our lives.
เราก็สามารถที่จะปลดปล่อยเอ่อความสว่างที่อยู่ในวิญญาณของเราเนี่ยให้ทำงานไปยังทุกๆด้านของชีวิตเราได้
But if we continually put the things of the world, the things of darkness before our eyes,
แต่ถ้าเรายังคอยมองแต่สิ่งต่างๆที่เป็นของความมืดสิ่งที่เป็นของโลกนี้อยู่ตลอด
you know, you should not be surprised if you know, wrong things take root in your soul.
ถ้ามันมีสิ่งไม่ดีออกรากในจิตใจของคุณคุณก็ไม่ต้องแปลกใจเลยอะ
And so, you know, what are some practical things about this?
และอะไรคือสิ่งในแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องนี้
First of all,
ก่อนอื่นนะครับ
we must put the Word of God before our eyes.
เราจำเป็นจะต้องอ่านถ้อยคำของพระเจ้าหรือว่ามองที่ถ้อยคำไว้ตลอด
See? See, that's why we say, read the Word of God.
เราจึงบอกว่าอ่านถ้อยคำของพระเจ้า
Put the Word before your eyes.
คือให้เราเนี่ยคอยอ่านคอยมองในถ้อยคำไว้เสมอ
Okay? So, so that's one way.
นั่นก็เป็นวิธีหนึ่ง
Another way is this.
อีกวิธีหนึ่งก็คือ
Look for good examples of godly people.
มองดูแบบอย่างที่ดีของผู้คนที่เขาดำเนินชีวิตตามแนวทางพระเจ้า
Put their lives before your eyes.
แล้วก็คอยมองดูชีวิตของเขาอยู่ เสมอ
You know, don't look at people who are not walking with God.
ก็อย่าไปสนใจมองดูชีวิตของคนที่เขาไม่ได้เดินกับพระเจ้า
Find godly examples.
แต่หาแบบอย่างตามแนวทางพระเจ้าดีกว่า
You know, Paul said it like this.
เปาโลเองก็ได้บอกไว้แบบ นี้ว่า
He said, watch the way we live
เราจะต้องคอยดูวิธีการใช้ชีวิตของเรา ด้วย
and follow our example.
แล้วก็คือทำตามแบบอย่างของคนที่เขาดำเนินชีวิตตามแนวทาง พระเจ้า
Find godly people, watch their life and put them before your eyes.
ก็ให้เราดูว่าใครที่เขาดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระเจ้าแล้วก็ดูเขาเป็นแบบอย่าง
You know, don't look at the lives of people who are living in wrong ways.
อย่าไปมองดูชีวิตของผู้คนที่กำลังดำเนินชีวิตขัดแย้งกับแนวทาง พระเจ้า
Because what you put before your eyes
เพราะอะไรที่คุณมองอยู่เสมอ
can affect your soul.
สิ่งนั้นก็จะมีผลกระทบกับจิตใจ ของคุณ
So what I'm saying is your eyes are doorways into your soul.
ความหมายตรงนี้ก็คือตาของคุณมันก็จะเป็นประตูหรือช่องทางหนึ่งที่จะเข้าสู่จิตใจของ คุณ
You know, this also includes the kind of entertainment you watch,
และตรงนี้ก็ยังรวมไปถึงความบันเทิงต่างๆที่คุณดูอยู่ตลอด
right? You know, there's nothing wrong with entertaining ourselves to relax sometimes.
ด้วย มันก็ไม่ผิดหรอกนะครับในการที่บางครั้งเราจะดูอะไรที่มันเป็นความบันเทิงเพื่อจะผ่อนคลายบ้าง อะ
But, but did you know
แต่คุณรู้หรือ เปล่า
that the kingdom of darkness has literally captured the entertainment world?
ว่าอาณาจักรแห่งความมืดตอนนี้เนี่ยก็ยึดครองเอาโลกความบันเทิงไป แล้ว
You know, the, the, the entertainment industry is literally the instrument of darkness.
อุตสาหกรรมด้านความบันเทิงตอนนี้ก็ตกเป็นเครื่องมือของอาณาจักรแห่งความมืดไปแล้ว
So we have to be diligent
เราจำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่ขยันอยู่เสมอ
to make sure that even the entertainment we watch
ก็คือขยันที่จะคอยดูว่า เอ๊ะ ความบันเทิงที่เรากำลังจะดูนั้นมันเป็นยัง ไง
It's not causing the things of darkness to enter our soul.
ต้องคอยระมัดระวังว่าความบันเทิงนั้นน่ะ มันจะไม่ทำให้สิ่งที่ขัดแย้งกับแนวทางพระเจ้าเนี่ยเข้าไปในจิตใจ เรา
You might say, that sounds very old-fashioned.
คุณอาจจะบอกว่าหัว หัวโบราณเกินไปไหม
You know, truth is truth.
ความจริงก็คือความจริงอยู่ดี แหละ
I mean, we can ignore these truths,
เราอาจจะไม่ใส่ใจกับความจริงนี้ก็ได้นะ
but we cannot run away from the consequences of ignoring these truths.
แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับผลที่จะเกิดขึ้น
I'm telling you this, right?
ผมอยากจะบอกคุณแบบนี้
Many people, and I'm talking about Christians,
อันนี้ผมพูดถึงคริสเตียนด้วยนะ
the things of God does not fill their soul.
สิ่งต่างๆของพระเจ้าเนี่ยดูเหมือนมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาเติมเต็มความอิ่มใจของเขา อะ
They have no taste for the things of God anymore.
เขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆของพระเจ้ามันมีรสชาติอร่อยหรือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาอีก แล้วอะ
They have no desire for the things of God.
เขาไม่ได้มีความปรารถนาที่อยากจะได้อะไรจากแบบสิ่งต่างๆของพระเจ้าเลย
Why?
อะ
Because they've been putting the things of the world before their eyes so much
เพราะว่าเขาดูแต่สิ่งต่างๆที่เป็นของโลกนี้เยอะเกินไป
that their soul has become indifferent to the, to the things of God.
จนจิตใจของเขาไม่รู้สึกอยากจะได้อะไรที่มาจากแนวทางของพระเจ้าเลย
So I'm telling you, brothers and sisters, what the scripture says here is so powerful.
ผมอยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่าสิ่งที่พระคัมภีร์พูดเอาไว้ในข้อนี้เนี่ยมีพลังมาก
If your eye is bad,
ถ้าดวงตาของท่านชั่วร้าย
your whole body will be full of darkness.
ทั้งตัวของท่านก็จะเต็มไปด้วยความมืดนะ
You know, we are righteous,
เราเป็นคนชอบธรรม แล้ว
born again.
เราบังเกิดใหม่แล้ว
We are holy in Christ.
เราเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้วในพระคริสต์
But if we keep putting the things of darkness before our eyes,
แต่ถ้าเรายังดูแต่สิ่งที่เป็นความมืดอยู่
you know, our soul will be affected in the wrong way.
จิตใจของเราก็จะได้รับผลกระทบในทางที่ไม่ดีด้วย
And that will hinder us from walking in our true identity in Christ.
และมันก็จะทำให้เราไม่สามารถดำเนินชีวิตด้วยตัวตนจริงๆที่เรามีอยู่ในพระเยซูคริสต์ออกมา ได้
So I hope that you understand your eyes are doorways into your soul.
ผมก็หวังว่าดวงตาของคุณเนี่ยมันเป็นอ่ะผมก็หวังว่าคุณจะเข้าใจว่าดวงตาของคุณก็จะเป็นประตูหรือช่องทางหนึ่งที่จะเข้าสู่จิตใจของ คุณ
So keep the things of God before your eyes.
ให้คุณเนี่ยจดจ่อสายตาของคุณไว้กับสิ่งต่างๆของพระเจ้าดีกว่า
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you so much for your word,
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์
for your wisdom.
สำหรับสติปัญญาของ พระองค์
Your word is truly light unto us.
ถ้อยคำของพระองค์เป็นความสว่างสำหรับชีวิตของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. God bless you. Have a good day, everyone.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันนี้